นี่รถเนี่ยนะเขามาแล้วใช่ไหมเนี่ย
ขึ้นได้พี่
แล้วเขาจะเอาเรือลงไหนอ่ะ
เอาเรือลงต้องเรือตรงที่รถลงอ่ะลงง่ายเรือลงตรงนี้ง่ายกว่า ต้น เป็นไง ติดลงไหม
รอยไข่เลยเหรอ
รอยไข่ รอยไข่นี่ติดไหม
ใช่ครับตอนนี้
ใช่เปล่า
ขอเชือกมัดรถขอเชือกมัดรถ
เชือกเพิ่ง
ไปจุดไว้เดี๋ยวชุดประดาน้ำลงไป
มีคนอยู่ตรงนี้เขาบอกว่าเขาเห็นถึงพาพี่มา
ทำไมพี่ลุงขึ้นแล้วเหรอ ขึ้นแล้วเหรอ
มัดแล้วมัดเรียบร้อยแล้ว
รออยู่กับกู้ภัยหน่อยดิเป็นวีรบุรุษหน่อย พี่ลุงคะเมื่อสักครู่เนี่ยที่ลงไปตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่พบอะไรใต้นั้นบ้าง
ก็ตอนนี้ผมเอาเชือกเส้นนี้แหละมัดไว้กับล้อแล้วก็คือรถตอนนี้มันหงายท้องอยู่
ค่ะ
ครับ
แล้วในเบื้องต้นเนี่ยกระจกรถเปิดหรือปิดพอจะทราบไหมคะ
ไม่ได้คำดูเลย
ไม่ได้คำดูเนาะน้ำลึกมากไหมคะพี่
น้ำไม่ลึกเท่าไหร่ครับ
จากจุดตรงนี้ริมตลิ่งที่เราไปเนี่ยห่างประมาณสักเท่าไหร่คะพี่
ประมาณ
5 เมตร 10 เมตร
ได้ประมาณ10 เมตรจากตรงนี้ไปนะได้10 เมตร
ค่ะแล้วคาดว่าถ้ามีคนติดอยู่ในรถจริงคาดว่าตอนนี้น่าจะยืนยันการเสียชีวิต
ต้องเปิดประตูครับเปิดประตูงัดประตูออกครับดำลงไปแล้วก็เปิดประตูแล้วเอาศพออกมา
ในฐานะลูกแม่น้ำน่านเนี่ยคาดว่าการนำรถขึ้นมาข้างบนเนี่ยจะยากไหมคะ
ก็
ต้องนำขึ้นยังไงคะ
ใช่ครับผมต้องเป็นเอาสลิงลงไปครับถ้าใช้เชือกไม่ไหว
ตอนนี้เราเจอคนขับหรือยังคะ
ยังครับผมไม่ได้ขามเข้าไปอ่ะแต่รถตอนนี้หงายท้องอยู่
คาดว่าถ้ากระแสน้ำไหลเชี่ยวแบบนี้เนี่ยรถจะเคลื่อนที่อีกไหมคะ
ไม่เคลื่อนครับ
ไม่เคลื่อนแล้วเนาะ
ไม่เคลื่อนไปไหนครับ
โอเค
อยู่ที่เลยครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะพี่
ครับ
ตอนนี้นักประดาน้ำกำลังเอา
พี่เอกอย่างนี้มันเปิดประตูรถง่ายไหมเปิดประตูรถง่าย
ยากแรงดัน
แรงดันน้ำ
เดี๋ยวจะกลิ้ง จริงๆแล้วเมื่อกี้ลงไปคือ จะเขามัดล้อหลังให้
ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ในรถหรือเปล่า
ที่เมื่อกี้คือให้ค้นหาคือตัวตอนดึงมาแล้วตก
ลงไปนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ที่ลงไป สภาพน้ำค่อนข้างแรงอะครับ เจ้าที่เมื่อกี้ลงไปมีนักดำน้ำ2 คนลงไป ก็ คือทวนกระแสน้ำไม่ไหวครับ รถที่ พลิกคว่ำอยู่ก็คือล้อเนี่ย ล้อด้านหลัง หันไปทางทิศ ใต้ส่วนด้านหน้านะอยู่ทางทิศเหนือครับคือ หันตามกระแสน้ำ มีกระจกบานด้านข้างคนขับเปิดอยู่แต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่สามารถที่จะ เข้าไปด้านหน้าได้เพราะว่ากระแสน้ำค่อนข้างแรง
แล้วจากนี้ขั้นตอนต่อไปจะทำไงต่อคะ
ก็เดี๋ยวตอนนี้รถยกมาแล้วครับใช้สลิงจากรถยกนำไปเกาะบริเวณล้อด้านหลังที่มีการทำ จุด มาร์กไว้ว่ารถอยู่ตรงไหนครับแล้วก็ ค่อยๆดึงขึ้นมา น่าจะปลอดภัยที่สุดกับเจ้าหน้าที่ครับถ้าจะให้เจ้าหน้าที่ไปเอาศพออกมาก็ค่อนข้างอันตราย
เชือกขาวโซ่นะครับ
ลองพันเชือกนะ
ขาวเชือกครับ
มัดไว้ทำไมเนี่ย เอาอะไรเอาอะไร เอาอะไร เอาน้ำมาก่อนครับ
เข้าแล้วครับอย่าเพิ่งเข้าแล้วครับสลิงตึงนะครับ
เดี๋ยวให้น้ำไหลเข้าก่อน ลงกดไหลเปล่า
ครับ น้องลอยแล้วนะครับระวังนะครับน้องครับเคลียร์สปอตไลท์ก่อนนะ
รับดิ รอรับเลย
ประชาชนนะครับขอร้องครับขอร้องนะครับขอร้อง
แบกสิ่งก็ได้
สนับสนุนข่าวโดย